แล้วนี่คือวิธีการที่ทำให้แฟนเก่าที่เลิกกันไป กลับมาสนใจเราอีกครั้ง ก่อนอื่นเนี่ยคุณจะต้องเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเขาเลิกกับหนูไปเขาจะกลับมาส่องหนูหรือเขาบล็อกหนูหรือต่างๆ 100% เขากลับมาส่องพวกเราทุกคนครับวันนี้หลายๆคนบล็อกเขาแล้วก็ยังอุตส่าห์ไปสมัครอีกอันเข้าไปส่องเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับเขาก็เช่นเดียวกันครับที่เขาไม่สนใจไม่แยแสไม่แคร์และไปมีใหม่ต่างๆเป็นเพราะเราเองทำตัวไม่มีคุณค่าครับพอเราไม่สร้างคุณค่าให้เขาเห็น มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เขาจะต้องเกรงใจแล้วแคร์ความรู้สึกของเราเพราะงั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้แฟนเก่าที่เลิกกันไปกลับมาสนใจอีกครั้งคุณต้องสร้างคุณค่าให้เขาเห็นครับสิ่งหนึ่งคือคุณต้องสร้างข้อได้เปรียบให้กับตัวเองคืออย่าไปโพสต์กับเพลงลบๆอารมณ์เศร้าอกหักโอ้โหเวลาที่เขากลับมาส่องคุณอีกครั้งมันจะยิ่ง confirm เขาว่าฉันน่ะคิดถูกแล้วเพราะงั้นวันนี้คุณต้องทำให้เขาคิดผิดกับวันนี้ภาพที่ออกไปจะต้องมีความสุขมากที่สุดจะต้องสวย perfect มากที่สุดไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ออกไปจะต้องดูดีและพรีเมียมที่สุดครับคุณต้องทำให้เขาคิดผิดครับเพราะงั้นเวลาที่เราสร้างสื่อแบบนี้ออกไปเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับว่าเวลาเขากลับมาดูคุณแล้วคุณ perfect กว่าเดิมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าฉันเสียดายนิดๆฉันรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมเขาไม่เสียใจเลยทำไมเขาดูแล้วไม่เศร้าเลยเพราะงั้นประเด็นที่1จงสร้างสนามรบให้ perfect ที่สุดแล้วคุณจะได้เปรียบครับถ้าคุณปล่อยสื่อดีๆออกไปข้อที่2เด็ดกว่านี้ครับเขาจะสนใจคุณก็ต่อเมื่อ เขาต้องการรู้ว่าคุณมีใครแล้วหรือยังชีวิตของคุณเป็นยังไงเพราะ nature ของแฟนเก่าบางคนเนี่ยเวลาไปส่องเนี่ยเรามักที่จะเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนี้ว่าเขาดีกว่าฉันหรือฉันแย่กว่าถ้าฉันแย่กว่าฉันก็เสียใจหนักแต่ถ้าเขาดีกว่าฉันต่างๆฉันก็เสียใจแต่ถ้าฉันดีกว่ามันนิดนึงฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นมานิดหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยบ่อยครั้งที่แฟนเก่ากลับมาส่องเราเนี่ยเขามักเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับเราเพราะงั้น เทคนิคหนึ่งที่มันทำให้เขาสงสัยก็คือว่าแฟนเก่าเนี่ยมักจะสงสัยว่าเรามีแฟนใหม่แล้วหรือยังแฟนใหม่ของเราเป็นใครเขามักที่จะเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับแฟนใหม่ของเราต่างๆเขาพยายามหาเรดาร์ต่างๆเวลาคุณโพสต์อะไรลงไปแล้วมีคนคอมเมนต์เยอะๆ ให้แอบซ่อนคอมเมนต์ไว้ครับคือจงใจซ่อนคอมเมนต์สมมติโพสต์นี้มีคนดูขอไปมีคนคอมเมนต์สัก10คอมเมนต์คุณต้องซ่อนคอมเมนต์ไว้สัก5คอมเมนต์ครับมันเป็นการ สร้างความสงสัยให้กับคนที่มาส่องคุณครับอย่าลืมนะครับคนที่มาส่องเรานี่คือเขาต้องการที่จะมาเรียนรู้หน้าไทม์ไลน์ของเราโดยเฉพาะวันนี้คุณจะต้องซ่อนคอมเมนต์เอาไว้ครับแล้วมันทำให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่า คนนี้ซ่อนคอมเมนต์อะไรไว้หรือมันคุยกับใครตอนนี้แล้วเขาเป็นใครคราวนี้คุณกำลังผลักลูกบอลนะครับความกังวลให้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วนี่คือพูดง่ายๆเป็นสงครามประสาทเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าเครียดอยู่กับตัวเองแค่ฝ่ายเดียวผลักลูกบอลไปให้เขาบ้างครับ